ได้ขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
อื่ ม กลับมาครั้งนี้นี่อืม
พี่พี่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนหายไปเลยจากวงการบันเทิงคนไม่เจอทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
อืม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ซี่ก็ทำงานประจำแล้วนะคะ แต่ว่าถามว่าเออเรายังแบบชอบร้องเพลงอยู่ไหมก็ยังชอบอยู่นะคะ
อืม
เพราะมันเป็นอะไรที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะมันอยู่ในสายเลือดนะคะ
ค่ะคอนเสิร์ตนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ คอนเสิร์ตอันนี้เตรียมตัวยังไงบ้างจริง ๆ แล้วถามว่าเนื้อเพลงเนี่ยเราจำได้กันอยู่แล้วเนาะเพราะเราร้อง่กันมาแบบตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราซ้อมกันฝึกซ้อมตั้งแต่เด็กเยอะมากนะคะ
ใช
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นความพร้อมของเรื่องร่างกายนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้เต้นอะไรมานานเนาะก็อาจจะแบบกลัวว่าจะเหนื่อยง่ายอะไรพวกนี้มากกว่าจะเป็นเรื่องความฟิตร่างกายมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบความพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆแฟนเพลง
จะเขินไหมคะต้องมาได้ดีดาวตอนอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> รู้ได้ไงคะว่าจะมีดาดีดาว
<laughs>
<laughs> แต่ที่แน่ๆมีเพลง ยู เอฟโอ
ค่ะ
แน่นอนนะคะยังไงฝากเลยนะคะ
อืม
ฝากฝากแฟนคลับทุกคนนะคะ เตรียมตัวเตรียมฝึกซ้อมเพลงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะพี่เอิญน้องด้วยมีสี่
อืม
ค่ะ
เดือนกังวลไหมคะพี่
อืม
ไม่กังวลค่ะจริงๆคือต้องบอกว่าเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เวลาตั้งครรภ์แต่ละครั้งเราไม่เคยแพ้
อ๋อ
แล้วก็จะร่างกายก็จะเหมือนคนแบบปกติแค่แบบว่ามีพุงมีน้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ
ค่ะ
โอเคก็แบบไปได้ค่ะ แล้วก็พอดีพี่ๆทีมงานก็โอเคเข้าใจในตรงนี้แล้วเราก็เลยแบบเน้นร้องเพลงช้าก็
อืม อ๋อ
เพลงเพลงเร็วก็คงจะให้ วัยรุ่นหรือคนที่ยังไม่ได้มีลูกอะไรยังไงเต้นกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ท้องที่สองใช่ไหมคะพี่
ท้องที่สองแล้วค่ะ
คุณสามีไฟเขียวไหมคะ
สามีไฟเขียวค่ะก็ก็พอได้รับการติดต่อก็ต้องปรึกษาสามีก่อนค่ะ
กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้สี่เดือนกว่าค่ะ
เออ คุณสามีจะมาคุมที่คอนเสิร์ตเองเลยไหมคะ มาดูความปลอดภัย
ตอนขึ้นคอนเสิร์ตมาแน่นอน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมี guest อีกอย่างพี่ฟี่อะคะหลายคนมองว่าจะมาไหม
อันนี้พี่ฟี่จะมาหรือไม่มา อันนี้ต้องต้องต้องขออุบนิดนึงนะคะ แล้วก็รอไปรุ้นกันนะคะ
อืม
วันที่ หก มีนาค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอ่ะฝากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากนะคะ บัตรนะคะ สามารถเปิดจองได้แล้วนะคะ สามารถกดซื้อตั๋วได้แล้วนะคะ วันที่สิบสามกุมภานี้นะคะ
สิบสามค่ะ
ฝากเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เอ่อเตรียมตัวกันเต็มที่กว่าเราจะครบ ทุกๆคนนะคะ ทั้งในวง The Next แล้วก็ X Venture นะคะ ก็ฝากแล้วกันนะคะ
อืมโอเค
อืมโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
พี่หมูจ๋า
ะ
ในส่วน